สวัสดีครับพบกับช่องต่อต้าพาเพลิน Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับก่อนดูคลิปนะครับกดเลยครับกดตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ ที่คำชะโนด บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางในพี่น้องตอนนี้หัวก็ได้ลงรถมา หัวแต่มาแต่ทำธุระ ไปซื้อตัวเนาะ ถือเลขหลายอยู่บ่เป็นบ่ <laughs> โอ้ยเอาออกกันเด้ออันนึง ถ่ายคลิปแบบเร่งด่วนเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนโอ้ยอุณหภูมิร้อน จะตัดเด้อ พี่แบม มาถูกทางบอกเก่งเก่ง ยายมันถามว่าฟังบ่ออกวันใด <laughs> ยายไม่ถามอย่างมันหูจักเบิดแต่ว่าบ่ค่อยนั่นบันไดนะ
ว่าปูบานจักของค่ะ
<laughs> ผมยังไม่ได้คลิปเลย โอ้ยเฮ็ดมาจะโดดแล้วแต่ม.1 พุ่น ก็ได้เป็นเดือนอยู่แล้ว
น้อมอัญชุลีวิสุทธิ นาคาอนันตาเส
อันนี้ก็เป็นตลาดนะครับเด้อพี่น้อง
สา องค์พญาผู้ทรงธรรม
ครับ ของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ของอยู่ของกิน
สถิตแผ่นพื้นเกษียณสโมอันงดงามเป็นแท่นบรรทมธรรมแด่องค์นารายณ์เท
อันนี้ก็เป็นสบายนะครับ ไม่เห็นหนาแต่ว่าอยากหัวได้ยัง
วา
<laughs> คือบ่ไปหาเขาจากเที่ยวเขาเล่นหนีซ้ำเอ้ยอยากโกรธเขาให้
ขอกรา บบุญญายามลูกได้มา
เป็นห้างไว้ค่ะ
ว่าวอนสุดแสนอ่อนซ้อนบุญพระบา
อันนี้เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่แต่ มา พอบารมีมา ทุก อย่างมันก็เจริญ
รมี
ถนนมีจัดระเบียบใหม่แต่กี้อะ
กายขาวผุดพอง
เจ้ามันจะมีคนมาหลายก่อนเทศกาลเท่านั้นพอหลังจากเทศกาลมาปั๊บทุกอย่าง
ดังดวงดอกสู่คน สี บันดาลดลชี
เป็น
ฟ้าฝนก็
แต่ถามว่าผู้คนมากราบ แต่พี่ได้ยินเรื่องศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่แม่เป็นสาวจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าถ้าเป็นที่พี่ได้ยินก็คือจะเป็นตอนที่ว่า พญานาคขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็ อิหยังขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็คลานตามอ้อมวัด
อารามทองทางามดุจดังฟ้าราตรี เสี้ยนพระผู้มีอนันตรา
พี่เป็นเที่ยแรกในชีวิต
แต่กี้พี่ปั่นจักรยานมา
อารามทองทางามดุจดังดวงมา
แต่ก็ไกลเติบอยู่นะ
ลี เปล่งรัศมีบารมีแผ่กำจาย ทรงบริสุทธิ์
เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เดี๋ยวขอพักคลิปไว้ก่อนนิดนึง เดี๋ยวไปเจอกันที่ด้านในนะครับ
พร้อม
อย่าเอาสีทอง เอาสีขาว มันค่อยสิขาวร่ำขาวรวย
น้อมอัญชุลีวิสุทธินาคา อนันตราชา ดลให้ปกพาสิ่งหวัง ให้สมบูรณ์ด้วย
ผู้ใดลูกเจ้า
และมีท่านคอยนำทาง สำเร็จสิ่งอันหวังประการสาธุ
อย่าตี
สำเร็จสิ่งอันหวัง
โอ้ย สวยแล้วล่ะ
ประการสาธุ
อันนี้ก็สิเป็นจุดคัดกรองเด้อพี่น้อง เพิ่นต้องให้จุดคัดกรองก่อน ก่อนที่จะเข้านะครับ ว่าเราผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับ หรือตรวจ ATK มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ว่าจะไปเจอกันที่ข้างใน แต่ว่ามันก็ยังมีจุดที่น่าสนใจอยู่มากมายหลายอย่าง ก็เลยถ่ายให้ดูไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเด้อพี่น้อง คันมีจุดใดน่าสนใจเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอะ ศูนย์จำหน่ายเครื่องสักการะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ สักครู่นะครับผม อะไร ฮะ ถ่ายวิดีโออยู่ กล้องใคร สวยก็นอนถ่าย บรรยากาศนะครับ แต่ว่าคลิปมันอาจจะยาวนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นข้างใน หรือว่าจะเห็นดี อันนี้ก็เป็นรำบวงสรวง อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าทุกคน น่าจะเป็นทางเข้าแล้วก็เป็นวัง เขาเรียกอะไรวะ วังบาดาลคำชะโนดปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับทุกคน อาจจะเสียงดังไม่ได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะสำรวมนิดนึงนะครับ ก็ขอพูดเบาๆนิดนึงนะครับ
บุญด้วย และมีท่านคอยนำทาง สำเร็จสิ่ง
แต่ก่อนมันมีเด้อพี่น้องเนี่ย ได้ยินว่ามันจะเป็นแบบน้ำท่วม เขาก็เลยทำใหม่ จะมีเหล็กกั้นนี่ เดี๋ยวจะขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไป มันจะบ่น่าเบิ่งอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้รูปนะครับ ถ้าเราถ่ายแต่คลิปนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวจะเอารูปไปแปะให้ดูก็แล้วกันนะครับผม เจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ TikTok แล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ต.ต้าพาเพลิน แล้วก็แฟนเพจ ต.ต้าพาเพลิน แฟนเพจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ